สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่บีอีกแล้วค่ะ ในช่องแม่เฮงสตอรี่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาอัปเดตไม้ของคุณลูกค้านะคะ วันนี้นะคะอากาศดีแล้วก็สดชื่นนะคะ เย็นสบายมากๆนะคะ เป็นเวลาช่วงเช้านะคะทุกคน วันนี้ถือว่าอากาศเย็นนะคะ ไม้ก็จะสีสวยเป็นพิเศษนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาชมความสวยของบุษราคัมด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้ของลูกค้านะคะ ที่รอวันส่งนะคะทุกคน ต้นนี้เป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ มีใบใหม่นะคะ โตดีนะคะ มีใบใหม่กลางกำลังจะ ตึงนะคะกำลัง นี่จะเต็มใบนะคะทุกคน หลังจากวันที่ลูกค้านะคะ รับนะคะก็ โตดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สีของใบนั้นนะคะ มีสีเข้มและด่างจัดสีชัดแล้วก็ สวยทุกใบเลยค่ะทุกคน นี่เลย สวยมากนะคะทุกคน ต้นนี้เป็นบุษราคัมเหลืองพีชนะคะ มาดูความสวยของแต่ละใบนะคะ สีในวันที่อากาศดี อากาศเย็นสบายนะคะทุกคน สีของน้องก็จะสวยเป็นพิเศษนะคะ บุษราคัมด่างเหลืองจะมีเสน่ห์มากๆนะคะ สามารถ เปลี่ยนสีไปกับความ ความชื้น ความเย็นนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนไปได้หลายสีเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะคะ อันนี้คือต้นแรกนะคะ มาดูข้างล่าง ทีนี้จะเป็นใบล่างๆล่างสุดนะคะทุกคน นี่กระถางขาวจะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นถัดไปนะคะทุกคน นี่ก็สวยมากนะคะ ต้นถัดไปจะเป็นไม้ตอนะคะทุกคน ต้นถัดไปจะเป็นไม้ตอมีเจ็ดถึงแปดหน่อแล้วนะคะ วันที่รับนั้นมีเจ็ดหน่อนะคะทุกคน วันที่รับจะมีเจ็ดหน่อนะคะ ตอนนี้มีแทงมาหน่อ อีกเพิ่มอีกหนึ่งหน่อนะคะทุกคน นี่ ไม้ตอกำลังทำฟอร์มนะคะ เป็นบุษราคัมด่างเหลืองเช่นกันนะคะ นี่ กำลังเข้าสีพีช สีกำลังจัดจ้านเหมือนกันค่ะทุกคน นี่ สวยมากเลยนะคะ นี่กำลังจะออกสีชัดนะคะกำลัง ตอนนี้เป็นใบอ่อนอยู่นะคะพอแก่ตัวใบแก่ขึ้นเรื่อยๆสีน้องจะเริ่มชัดขึ้นเหมือนแบบนี้นะคะ สีจะชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคนเชื้อดีเหมือนกันค่ะเป็นไม้ตอนะคะ นี่ก็ด่างนะคะ พอใบใบจัดน้องจะออกสีพีชแบบนี้นะคะนี่เป็นใบล่างเขานะคะ ใบเก่านะคะที่ยังติดตออยู่ยังไม่ทิ้งเลยนะคะ สีออกชมพูอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไม้ตอนะคะอยู่ในกระถางแอร์พอร์ตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงโคนตอเขานะคะ นี่ ทำไมถึงเรียกไม้ตอนะคะไม้ตอก็คือไม้ที่เรายกยอดไปนะคะทุกคนยกยอดไปทำจำนวนนะคะแล้วก็จะเหลือตอไว้นะคะ เหลือตอไว้ก็ มีใบมีใบติดอยู่นะคะมีใบเก่าต้นเก่าติดไว้นะคะ เขาก็จะแตกตาขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็จะมีตอมีตา เกิดใหม่นะคะรอบโคนนะคะ ก็จะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะทุกคน เป็นฟอร์มกอแบบนี้ นี่ค่ะสวยมาก นี่นะคะมาดูข้างบนสวยมากค่ะทุกคน มาดูรากเขานะคะรากเขาดีมากเลยค่ะทุกคนรากทะลุกระถาง นี่ รากทะลุกระถางเลย นี่ค่ะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่คู่กันนะคะลูกค้ารับรับคู่นะคะก็จะ เดินทางไปพร้อมกันที่กรุงเทพมหานครนะคะทุกคน ถ้าเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะโตมานะคะเขาจะเป็นฟอร์มแบบนี้ค่ะทุกคนจะให้ดูความสวยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ความสวยของน้องก็จะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ฟอร์มไม้ตอ พุ่มใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ใหญ่สวยมาก นี่เลย โตขึ้นเบียดกันอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นโซนบุษราคัมนะคะ ทุกคนบุษราคัมที่เรา ทำ จำนวนนะคะ แล้วก็ตั้งแม่ไว้นะคะ ก็จะมีต้นที่สวยๆแบ่งปันได้อยู่นะคะ ทุกคนอย่างกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ก็แบ่งปันได้ค่ะทุกคน ใบใหม่มาแล้วนะคะ นี่สวยมาก ด่างด่างฮาร์ปนะคะ ทุกคนต้นใบนี้ นี่อยู่ในกระถางแอร์พอร์ตดำนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ราคาจับต้องได้นะคะทุกคน ต้นนี้ นี่เชื้อพีชนะคะ เวลาเขาเข้าบุษราคัมด่างเหลืองเวลาที่เข้าสีพีชนะคะ จะเข้า เหลืองเหลืองส้มแบบนี้นะคะ ออกชมพูนะคะ จะเข้าสีพีชอย่างนี้นะคะ นี่เลือกบุษราคัมเหลืองพีชนะคะทุกคน อืม สวยมาก ดูใบที่เข้าสีพีชอีกนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นแปลงใหม่นะคะ ทุกคนยังยังลงได้ไม่เต็มนะคะ เป็นแม่พันธุ์ที่สวนของเรานะคะ ทุกคน นี่นี่ก็หนึ่งแปลงนะคะ ที่ทำแม่พันธุ์ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นแปลงนั้น แปลงนั้นก็ สามารถ ยกได้นะคะ ยกยกได้นะคะ ถ้าใครชอบต้นไหนนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นลงแปลงเรียบร้อยนะคะ ก็ยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะทยอยลงแปลงนะคะ ทุกคนกำลังคัดแม่พันธุ์นะคะ เชื้อดีๆนะคะ ทยอยลงแปลงนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็พาชม อัปเดตนะคะ ไม้ของ เอฟ ซี นะคะ ไม้ของลูกค้านะคะที่ เอฟ ไว้แล้วนะคะ รอรอส่งเนาะ เดี๋ยวเรามาจบกันที่ ต้นนี้นะคะ ต้นแรก อ่ะ ต้นนี้สวยมากนะคะ ดีใจกับเจ้าของมากๆเลยนะคะ นี่ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ